แล้วตอนนี้นะครับมาถึงช่วงข่าว พี อาร์ ที่น่าสนใจกันบ้างครับ
สมาคมผู้บริหารสนามกอล์ฟภาคตะวันออก หรือ อี จี เอ แถลงข่าวเปิดการแข่งขันกอล์ฟ อี จี เอ สองพันยี่สิบสาม โปรแกรม สี่ รายการใหญ่ เริ่มต้นด้วยรายการ สิงห์ Amazing Thailand พัทยา Golf Festival สองพันยี่สิบสาม รายการที่ สอง สิงห์ Amazing Thailand Caddies Championship สองพันยี่สิบสาม รายการที่ สาม Golf Friendship พัทยามิเอก Golf Friendship และรายการสุดท้าย กอล์ฟการกุศล Golf Aid คุณกุลธรมีสมมน นายกสมาคม อี จี เอ Thailand พร้อมด้วยคุณสมศักดิ์ หทัยเปี่ยมสุข รองนายกสมาคม คุณอานันท์เผือกพิบูล ตัวแทนจากบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่น คุณวัชรพล สารสอน ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานระยอง ร่วมแถลงเปิดการแข่งขัน อี จี เอ สองพันยี่สิบสาม โปรแกรม เมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมา สำหรับรายละเอียดกำหนดการแข่งขันของแต่ละรายการมีดังนี้ รายการแรก สิงห์ Amazing Thailand Caddy Championship สองพันยี่สิบสาม จัดขึ้นเป็นปีที่ สิบสาม โดยมีสนามกอล์ฟชั้นนำร่วมสนับสนุนทั่วประเทศที่เป็นเมืองแห่งกอล์ฟ ไม่ว่าจะเป็นชลบุรี ระยอง ปราจีนบุรี นครนายก เชียงใหม่ หัวหิน และภูเก็ต เป็นสถานที่จัดการแข่งขัน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อการพัฒนาทักษะให้แคดดี้มีประสิทธิภาพในการให้บริการอย่างมืออาชีพ โดยเน้นเรื่องของการออกรอบการแข่งขัน เพื่อให้แคดดี้เรียนรู้กฎมารยาทการเล่นกอล์ฟ เรียนรู้ความรู้สึกการเป็นนาย เมื่อตนเองเล่นบทบาทเป็นนายที่นายควรจะได้รับ รายการที่ สอง สิงห์ Amazing Thailand พัทยา Golf Festival สองพันยี่สิบสาม จัดขึ้นเป็นปีที่ สิบห้า พร้อมกันกับ สิบเจ็ด สนามชั้นนำทั่วภูมิภาค ได้แก่ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ปราจีนบุรี นครนายก เป็นโครงการที่ทางสมาคม ต้องการส่งเสริมนักกอล์ฟสมัครเล่นทั่วประเทศ ให้รู้จักสนามกอล์ฟในภาคตะวันออก และให้มีการเดินทางมากขึ้น ช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวในภูมิภาคตะวันออก จึงจัดให้มีกิจกรรมแข่งขันส่งเสริมกอล์ฟสมัครเล่น โดยมีวัตถุประสงค์ให้นักกอล์ฟมีคุณภาพ มีมาตรฐาน มีความหลากหลายทัดเทียมสากล และเป็นการกระจายรายได้เข้าสู่ท้องถิ่น โครงการนี้จะเริ่มพร้อมกันทั่วภูมิภาคทุกเสาร์แรกของเดือนและจบพร้อมกัน รายการที่ สาม Golf Friendship พัทยามิเอก Golf Friendship เป็นปีที่ ห้า ตาม เอ็ม โอ ยู ระหว่างสองเมืองพัทยา โดยสมาคมและจังหวัดมิเอะ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้ลงนาม เพื่อเป็นการส่งเสริมธุรกิจกอล์ฟและการท่องเที่ยวระหว่างประเทศให้ไปมาหาสู่กัน ช่วยเหลือกัน ส่งเสริมกัน โดยเน้นกีฬากอล์ฟเพื่อช่วยเหลือเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวเป็นหลัก โดยเริ่มเดินทางในวันที่ แปดถึงสิบสอง พฤษภาคม และรายการสุดท้าย กอล์ฟการกุศล Golf Aid ประกาศผนึกกำลังคนในวงการกอล์ฟกับโอกาสพิเศษ ที่จะได้เป็นส่วนหนึ่งในการรักษาป่าและสิ่งแวดล้อม ด้วยการจัดโครงการ เขาปกป้องป่าเพื่อเรา เราปกป้องเขาเพื่อป่า หารายได้ในการจัดทำเสื้อมุ้งกันยุงให้กับผู้พิทักษ์ป่า ในผืนป่าอนุรักษ์ทั่วประเทศ ซึ่งปัจจุบันยังไม่เพียงพอต่อความต้องการ โครงการนี้ได้รับความร่วมมือจากสนามกอล์ฟ สิบห้า แห่งทั่วประเทศ ซึ่งจะเปิดให้นักกอล์ฟที่ต้องการสร้างกุศลในครั้งนี้ ได้เล่นในราคาพิเศษตามวันเวลาที่กำหนด โดยค่ากรีนฟรีทั้งหมดเริ่มตั้งแต่ราคา ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาท จะมอบให้กับโครงการ เขาปกป้องป่าเพื่อเรา เราปกป้องเขาเพื่อป่า เพื่อจัดซื้อเสื้อมุ้งกันยุงให้สำเร็จตามจุดประสงค์ต่อไป